มีอะไรอยากรู้ไหม มีอะไรจะบอก
อะไร
คือ
ว่าไง
จำจำตอนซื้อของได้ไหม อ่า
อ่าฮะอ่ะซื้อของไหนอ่ะ
กับดักหมีอ่ะ
อ๋อโจเป็นคนกบ
เฮียมันเหลือเราคนเดียวใช่ แล้วทำไมตอนท้ายมันไม่ฆ่ารัวหรือเพราะเราวิ่งไป
วิ่งวิ่งวิ่งหนีไปเลยไปเลยตีไม่ทัน
เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปอีกอันได้ไหม
ของจริง เฮ้ย นี่ไง
เลือดน้อยอ่ะ
อันนี้เอ่อรถรถเล็ก
อุ้ยน่ารักอะรถเล็ก
อุ้ย มันเล็ก
สะดวกนะ
เท่าไหร่เนี่ย หมื่นหกเอาปะ
อ๋อ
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 อ๋อเอาเอาเอา อะไรนี่
แล้วก็แล้วก็เหลือคนเดียว
ใครมันกดใช้
เออ แต่ได้กดเอง
ครบ กูว่าแล้ว
จะบอกว่าในมุมรัวมันแย่มากอะไอ้กับดักหมีอะมันเด้งไปหาคนที่หนึ่งแล้วมันก็เด้งไปช็อตคนที่สองแล้วพอมันเด้งมาหาคนที่สามปุ๊บจังหวะนั้นโลวิ่งแล้วแล้วมันก็สี่แล้วมันก็จะตามมาหารัวตอนนั้นนึกว่าจะตายตามทุกคนละอ้าวเก็บศพทุกคนเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง
What you